ให้ดาวที่ทุกคนเห็นอยู่คืออะไร เฉลยมันก็คือแมวนั่นแหละ ผู้ผู้กันผู้กัน ผู้กัน ทุกคนอยู่ๆช้างก็หายตัวไปอ่ะ เหลือผู้กันไว้ตัวเดียวเลย แมวทั้งบ้านหายไปหมดเลย น้องผู้กัน พ่อเธอหายไปแล้วผู้กัน ยังยังไม่รู้เรื่องอีกเลย ล้อเล่นล้อเล่นมันก็คงรู้แล้วแหละ หืม หืมหืมผู้กัน แมวจรจัด แมวจรจัดยังไม่เชื่อง ยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ ไม่ได้เก็บแมวจรจัดมาเลี้ยงหรอก แต่อยู่ๆมันก็ อยู่ๆมันก็เข้ามาอาศัยร่วมกับคน โดยที่ไม่ต้องเก็บมาเลี้ยงเลย ถือว่าได้แมวฟรีเลยก็ได้มั้ง แต่มันน่าจะอิ่มแล้วล่ะ ยายเราบอกให้ไปซื้ออาหารมันมาให้ทั้งที่อาหารมันอยู่นี่ ได้ดู ดูมันทำ ผู้ผู้กัน โอ้โห อาหารตก ดูดูดู ความทะเยอทะยานที่จะเก็บอาหารของมัน โอ้ผู้ผู้ผู้ถ้าหนูลำบากขนาดนี้อาถ้าออกให้ก็ได้ผู้กัน ไกด์กระโดดลงไปเก็บเลย ลำบากขนาดนั้นหนูกระโดดลงไปเก็บเลยก็ได้มั้งคะ ลงไปเลยลงไปไป เฮ้ย เป็นฉันที่ต้องหยิบขึ้นมาให้ใช่ไหม ไปล้างมือก่อนแล้วกัน เฮ้ย อะไร มาแย่มาละผู้ผู้ผู้